สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะกับ sirilak sornart นะคะความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคร้ายๆไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความดันโรคหลอดเลือดที่ปัจจุบันคนไทยเป็นกันเยอะมากๆเลยนะคะแล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองนะคะหลายคนมีอันจะกินนะคะแล้วก็มีเงินทองมากมายเนี่ยทำไมคนถึงคนเหล่านี้ถึงเป็นกันเยอะมากเลยโรคร้ายๆเหล่านี้ค่ะแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าใครที่สนใจว่าโรคมะเร็งเกิดได้อย่างไรแล้วก็มีวิธีการป้องกันดูแลตัวเองอย่างไรให้หายจากโรคนี้ได้ด้วยวิธีการให้ความรู้โดยคุณหมอเจนนครนายกผู้เชี่ยวชาญด้านโรคนี้แล้วก็โรคร้ายๆหลายอย่างเนี่ยนะคะมาเป็นเวลานับสามสิบปีหนังสือนี้ชื่อว่าฟื้นฟูยีนไขกระดูกรักษามะเร็งไม่เน้นฆ่านะคะโดยคุณหมอเจนนครนายกค่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้คนเมืองเนี่ยป่วยเป็นโรคร้ายป่วยเป็นมะเร็งเบาหวานความดันแล้วก็โรคหลอดเลือดอุดตันเนี่ยกันเยอะแล้วก็ทำให้เกิดความพิกลพิการทางร่างกายได้หลายๆคนที่เจอเจอเรื่องนี้กันเลยแล้วก็ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานแล้วก็เสียเงินค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลค่อนข้างเยอะนี่เป็นเพราะอะไรต่างกับคนที่คนเฒ่าคนแก่ในอดีตเนี่ยทำไมเขาถึงมีอายุยืนยาวจังเลยนะคะไม่เหมือนกับคนทุกวันนี้เป็นเพราะอะไรนะคะคุณนึกตามนะคะว่าคนในเมืองเนี่ยถ้าพูดถึงการบริโภคอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่แล้วก็รวมถึงปลาด้วย อาหารส่วนนี้ซึ่งเป็นเนื้อสัตว์ที่คนส่วนใหญ่คนทุกวันนี้นะคะชอบกินมากๆเลยนะคะแล้วแทนที่จะกินตามหลักโภชนาการที่ร่างกายควรจะได้รับนั่นคือพืชผัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พวกเนื้อสัตว์แล้วก็พวกคาร์โบไฮเดรตนี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ร่างกายถูกดีไซน์ออกมาว่าเรามีลำไส้ความยาว แปด เมตรซึ่งมันเหมาะสำหรับการย่อยพืชที่ไม่ให้ตกค้างในลำไส้ในร่างกายเพื่อให้มันเป็นกรดและส่งผลให้เราเป็นโรคต่างๆแต่ทุกวันนี้นะคะเราบริโภคพวกแป้งน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตข้าวแล้วก็ที่สำคัญเนื้อสัตว์บางคนไม่กินข้าวไม่กินแป้งนะคะแต่กินเนื้อสัตว์เยอะมากเลยและไม่กินพวก พืชผักด้วยซ้ำไปนะคะอันนี้แหละค่ะเป็นสาเหตุที่สำคัญคราวนี้มาดูอาหารประเภทที่คนเหล่านี้บริโภคกันโดยส่วนใหญ่นะคะมันประกอบด้วยอะไรบ้างโอเคถ้าหากคุณบริโภคเนื้อสัตว์ที่มันมาจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นไข่ ไข่ ไก่ หมู ปลา ถ้าหากสิ่งเหล่านี้มาจากธรรมชาติหมดเลย โอกาสที่จะให้เกิดความเสียหายทางรหัสพันธุกรรมที่ก่อให้เกิดโรคร้ายๆเนี่ย มันอาจจะมีแค่ส่วนหนึ่งแต่ไม่มาก แต่ทุกวันนี้สิคะ พันธุกรรมของสัตว์เหล่านี้ที่เป็นอาหารของมนุษย์ที่ฉันว่าไปเมื่อสักครู่นี้ ล้วนถูกตัดแต่งพันธุกรรมมาเกือบทั้งสิ้นเลย และพอตัดแต่งพันธุกรรมแล้วไม่เสร็จนะคะ ยังมีการใช้สารเร่งการเจริญเติบโตอีกเยอะแยะเลย ไม่นับรวมถึงวัคซีนที่เอามาใช้ในเรื่องของการ เอ่อ ไม่ให้สัตว์เหล่านี้ป่วย เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่ง คุณได้รับสารเร่งโต ไม่ว่าจะเป็นไก่ ไม่ว่าจะเป็นหมู ไม่ว่าจะเป็นปลา แทนที่จะโดยธรรมชาติเลี้ยงจับได้อีกเป็น สองสาม เดือนสำหรับหมู หรือว่าพวกไก่นี้ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า วันค่อยจับ แต่ทุกวันนี้ไก่จับที่ ยี่สิบแปด วันก็จับได้ละ นั่นหมายความว่าอะไรคะ มีสารเร่งโตอยู่ในนั้น แล้วก็ทำให้เขากินเยอะแล้วอ้วน แล้วก็กลายเป็นเดินไม่ได้ แล้วสุดท้ายกลายเป็นเขาเรียกว่าต้องใส่วัคซีนเข้าไป สิ่งเหล่านี้พอเรากินเข้าไปมันเข้ามาสะสมในตัวเราหมดเลย นึกออกไหมคะ อันนี้ยังไม่รวมน้ำนมวัวนะคะ ที่คนไทยชอบบริโภคกันอยู่ทุกวันนี้ โดยที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการก็ได้ ที่บอกว่าฝรั่งเนี่ยเขาชอบดื่มนมวัวเนี่ยเป็นเพราะอะไร เพราะโซนในการอยู่อาศัยภูมิประเทศของเขากับภูมิประเทศของเราเนี่ยไม่เหมือนกันค่ะ ฝรั่งเนี่ยเขาอยู่ในภูมิประเทศที่มีอากาศหนาว เพราะฉะนั้นเขาต้องการความอบอุ่นของร่างกาย อาหารที่เขาจะต้องเอาเข้ามาเพื่อให้ร่างกายเขาอบอุ่นจำเป็นจะต้องมีพวก น้ำนมนะคะ น้ำนมก็ทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น พวกไขมันเหล่านี้ เพราะฉะนั้นฝรั่งเนี่ยเขาจะมีเอนไซม์ที่ใช้ย่อยนะคะ อาหารเหล่านี้ได้ดีกว่าเรา แต่ในขณะที่เราซึ่งอยู่ในโซนร้อน เราเนี่ยถือเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โดยปกติแล้วเนี่ยการดื่มนมของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย แม่วัวนะคะ หรือแม่มนุษย์ก็ตามนะคะ จะผลิตนมออกมาเพื่อที่จะเลี้ยงลูกในวัยทารกให้เติบโตได้ในช่วงระยะหนึ่งเท่านั้น พอลูกโตแล้วก็จะหย่านม อันนี้คือธรรมชาติ แต่ นะคะในทางกลับกัน ปัจจุบันเนี่ยมีการเร่งน้ำนม เมื่อแม่วัวเนี่ยถูกกระตุ้นด้วยการเร่งให้น้ำนมเกิดขึ้น แล้วการดำเนินชีวิตของเขาก็ผิดปกติไป ทำให้แทนที่จะมีน้ำนมอยู่ สิบห้า ลิตร เพียงพอให้แค่ลูกดื่มให้โตเท่านั้นเนี่ย เขาก็จะถูกเร่งให้เป็น สามสิบ ลิตรต่อวันอะไรแบบนี้นะคะ อย่าลืมว่า เมื่อมนุษย์เราเนี่ยโตได้ระดับหนึ่งแล้ว น้ำย่อยที่จะมาใช้ย่อยน้ำนมเนี่ยมันหมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นการที่คุณดื่มนมเนี่ยบ่อยๆ แม้ว่าจะโตแล้วเนี่ยบางคนนี่เป็นเขาเรียกว่าแพ้นม นั่นหมายความว่าดื่มนมเข้าไปแล้วมันไม่ย่อย มันไม่ย่อยเพราะว่ามันไม่มีเอนไซม์ที่จะใช้ย่อยอาหารประเภทนี้อยู่ในร่างกายผลิตออกมาแล้วมันไม่มี เพราะฉะนั้นแทนที่คุณดื่มแล้วมันจะเป็นประโยชน์กับร่างกาย มันก็อาจจะเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีค่ะ และยังไม่รวมถึงพวกผลไม้นะคะ ที่คุณสังเกตเห็นไหมคะว่าทำไมทุกวันนี้ผลไม้จึงงอกงาม จึงสวย จึงลูกโต แล้วแถมออกกินได้ทุกฤดูกาลเลย โดยปกติแล้วพืชพันธุ์ธัญญาหารเหล่านี้เขามักจะเกิดขึ้นตามฤดูกาลถูกต้องไหมคะ มะม่วงเนี่ยเขาจะมีออกเป็นฤดูกาล ถ้าเราไม่ทำให้เขาผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาตินะคะ การผิดเพี้ยนจากธรรมชาติเป็นอย่างไร นั่นหมายความว่าคุณบังคับให้เขาเร่งเขาออกนอกฤดูกาลเพื่อที่จะเอามาขายให้ได้ราคาสูงขึ้น คุณอยากให้เขาลูกใหญ่ลูกโตก็ตัดแต่งพันธุกรรมให้มีผลผลิตมาก และคุณก็ไปใส่สารเร่งของเขาเพื่อให้เขาโตเร็ว ให้ลูกใหญ่ ให้ลูกดก ยังไม่รวมถึงการฉีดนะคะที่ป้องกันวัชพืช ป้องกันแมลง เจาะอะไรอีกต่างหากเนี่ย ถ้าเรารับประทานเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นผลพวง มันจะเป็นผลพวงหมดเลย ที่จะทำให้สารที่ว่าเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในร่างกายเราหมดเลย เพราะฉะนั้นที่บอกว่า ทำไมคนในเมือง นะคะ เป็นโรคร้ายๆทุกวันนี้มากขึ้นมากขึ้น มากกว่าคนในอดีตที่อยู่ตามชนบท เพราะอะไรคะ เพราะคนในเมืองส่วนใหญ่หาตังค์ได้เยอะ แล้วก็ใช้ชีวิตเร่งรีบ ไม่มีความพิถีพิถันในการคัดเลือกอาหาร เพราะว่าต้องใช้เวลากับการทำงานมากกว่า หาเงินมากกว่า และในขณะเดียวกันพอหาเงินมาได้แล้ว เขาก็มีศักยภาพในการที่จะซื้อสินค้าเหล่านี้มาบริโภคได้มากขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีอันจะกินแล้ว ถึงแม้ว่าร่างกายเนี่ยจะมีโกรทฮอร์โมนที่มันลดต่ำลง โดยเฉพาะในคนสูงอายุ แต่เวลานั้นเขากลับมีเงินมีทองเยอะ แล้วก็สามารถที่จะ support ในสิ่งที่เขาอยากกินมาตลอด ก็บริโภคมากยิ่งขึ้น เหล่านี้ค่ะคือสาเหตุหมดเลยของการเกิดโรคร้ายๆ และยิ่งคนเมืองมี วัฒนธรรมที่เรียกว่า กินเนื้อสัตว์เยอะ กินแป้งเยอะ กินเบเกอรี่เยอะ กินอาหารฝรั่งเยอะ กินผักน้อย นี่คือใจความสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคร้ายๆมากมายก่ายกองทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง เบาหวาน โรคความดัน โรคหลอดเลือดตีบตัน กลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต แล้วก็ต้องเสียเงินเสียทองรักษาเยอะแยะ และที่สำคัญรักษายากด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณไม่อยากตกเป็นหนึ่งในบุคคลที่ต้องรับยาจากโรงพยาบาลไปตลอดชีวิต แล้วก็ต้องเดินเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆ เสียเงินเสียทองไปกับการรักษาตัวเอง หันมาดูแลเรื่องโภชนาการอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เนื้อสัตว์แล้วก็คาร์โบไฮเดรตแป้งน้ำตาลให้น้อยลง แล้วก็บริโภคพวกพืชผักให้มากยิ่งขึ้น เจ็ดสิบต่อสามสิบ นะคะ เจ็ดสิบ นี่คือพืชผักนะคะ แล้วก็ที่สำคัญควรจะกินพืชผักที่สุกด้วยนะคะ เพราะจะทำให้ปลอดจากพวกสารเคมีที่อาจจะได้รับมาแล้วล้างส่วนหนึ่งแล้วพอมาต้มมาอะไรแบบนี้นี่ก็จะทำให้สารเคมีมันลดน้อยลงไป ลดทอนได้เยอะ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดแก๊สในร่างกาย ต่างจากที่เรากินผักดิบที่จะเกิดแก๊สมีเทนในร่างกายให้ทำอันตรายให้ร่างกายมากกว่า และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะคะ วันหนึ่งควรจะดื่มได้ สอง ลิตรขึ้นไปนะคะ สำหรับคนปกติ แล้วก็ถ้าคนป่วยก็ สอง ลิตรครึ่งถึง สาม ลิตรนะคะ ก็จะช่วยทำให้ร่างกายสามารถขับสารเคมี แล้วก็สร้างสมดุลความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกายได้ดีขึ้น เพราะอย่าลืมนะคะว่าในร่างกายของมนุษย์เนี่ย ถ้าหากว่าเรามีความเป็นกรดด่างอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ เนี่ย เราจะไม่เป็นอะไร ในขณะเดียวกันถ้าร่างกายเป็นกรดเยอะนะคะ กินอาหารที่หมักหมมไม่ถ่ายออกมาในแต่ละวันเนี่ย ก็จะทำให้เลือดเป็นกรด แล้วยิ่งไปรับความเครียดจากการทำงาน แล้วก็จิตใจไม่ผ่องใสเนี่ย ก็จะทำให้เกิดเลือดเป็นกรดมากยิ่งขึ้น ทำให้กลายเป็นโรคต่างๆ อย่างที่คุณเห็นทุกวันนี้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ อย่าลืมออกกำลังกายด้วยค่ะ เนื่องจากว่าคนเราเนี่ยต้องมีการบริหารจิตนะคะ ทำจิตให้ว่าง ก็จะทำให้เลือดใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็การออกกำลังกายก็เท่ากับเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับเส้นเลือดที่จะทำให้สุขภาพดียิ่งขึ้น ชะลอการเป็นโรคต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ฝากหนังสือเล่มนี้นะคะ โดยคุณหมอเจนนครนายกนะคะ แล้วคุณจะได้อะไรเยอะๆ โดยเฉพาะคนที่ป่วยเป็นโรคร้ายๆค่ะ